บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับวิธีช่วยคนจมน้ำไว้มากมาย ทั้งเตือนอันตราย ห้ามสวมชูชีพในเรือที่มีหลังคา และเมื่อเราตกน้ำให้รีบนอนหงาย ปล่อยตัวตามสบาย จะทำให้ไม่จม เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 3 วิธีการช่วยเหลือผู้ที่กำลังจมน้ำคือการตะโกน โยน ยื่น ใช้ได้จริงหรือ
จริงครับการช่วยเหลือเบื้องต้นคือการใช้วิธีการตะโกนโยนยื่นตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก่อนแล้วก็ให้รีบหาอุปกรณ์กิ่งไม้หรือว่าอะไรต่างๆมายื่นให้เขาจับแนะนำว่าให้ตะโกนทุกครั้งนะครับเพราะว่าให้คนอื่นที่จะมาช่วยเหลือเราได้บางทีเราอาจจะกลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองเขาก็จะได้มีคนมาช่วยเราหรือว่าผู้ประสบภัย
สรุปแล้วเรื่องนี้จริง เพราะเป็นวิธีตามหลักสากลที่ทั่วโลกแนะนำให้ใช้ การตะโกนขอความช่วยเหลือก่อน โดยที่ไม่รีบกระโดดน้ำลงไป แล้วรีบหาอุปกรณ์ที่ลอยน้ำยื่น หรือโยนให้คนจมน้ำจับเพื่อทรงตัว เป็นวิธีพื้นฐานสามารถแชร์และทำตามได้ครับ อันดับที่ 4 วิธีปฏิบัติตัวเมื่อจมน้ำสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ใช้ได้จริงหรือ
อันนี้จริงครับอันดับแรกคือเราต้องมีสติกันครับหายใจเข้านะครับแล้วก้มหน้ากั้นนิ่งไว้นะครับกางแขนกางขาออกรู้สึกอึดอัดเป่าออกในน้ำโผล่ขึ้นมาหายใจปึ๊บแล้วก็กั้นนิ่งไว้ลักษณะนี้ครับจังหวะแบบนี้ไม่ต้องดิ้นโดยที่เราแทบไม่ต้องเคลื่อนไหวแขนขาเราเลยครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริง สิ่งแรกที่ควรทำคือตั้งสติหงายตัวให้หน้าพ้นผิวน้ำขึ้นมา แล้วหายใจเข้าไปทางปากให้เต็มปอดกลั้นหายใจอยู่นิ่งๆ ร่างกายก็จะลอยตัวก่อนจะค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ขณะรอคนมาช่วยเหลือครับ อันดับที่ 3 คำแนะนำในการลอยตัวเมื่อตกน้ำใช้ได้จริงหรือ
จริงครับเคยมีลูกศิษย์ผมลอยตัวอยู่ในน้ำ8ชั่วโมงตกเรือตั้งแต่8โมงเช้ากว่าจะหาเจออีกที4โมงเย็นการลอยตัวในน้ำมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนทั่วไปอยู่แล้วเราทุกคนสามารถลอยน้ำได้เวลาเราอยู่ในน้ำเราพยายามจะไม่ใช้จมูกหายใจเราจะใช้ปากหายใจเพราะว่าใช้จมูกหายใจมีโอกาสที่จะสำลักน้ำได้การหายใจเข้าเร็วลึกครับกั้นนิ่งกั้นให้นานที่สุดพอเรารู้สึกอึดอัดแล้วก็ค่อยผ่อนลมหายใจออกช้าๆตัวเราจะไม่กระเพื่อมถ้าเราจะไปหายใจวูบวาบวูบวาบนี้ตัวมันอาจจะจมได้
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้ครับ คำแนะนำดังกล่าวสามารถใช้ได้จริง แต่ก็ต้องมีการฝึกตามหลักที่ถูกต้องก่อนนะครับ การตั้งสติลอยตัวควบคู่ไปกับการหายใจ โดยผ่อนลมหายใจเข้าออกทางปาก อาจจะหยิบขวดเปล่าหรือแกลลอน อุปกรณ์ต่างๆที่ลอยน้ำอยู่ มาช่วยพยุงตัว ก็จะสามารถเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตจากการจมน้ำได้ครับ อันดับที่ 2 คนจมน้ำอาจเสียชีวิตได้ภายใน 10 นาทีจริงหรือ
จริงครับจากสถิติคนที่จมน้ำถ้าไม่เกิน10นาทีโอกาสรอดค่อนข้างสูงครับแต่ถ้า10นาทีผ่านไป11นาทีถึง25นาทีโอกาสรอดเพียงแค่10กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเคสจมน้ำทุกเคสอย่างที่บอกคือน้ำมันเข้าไปในปอดเพราะน้ำมันไม่ได้สะอาดน้ำมันก็ยังมีเชื้อโรคอยู่แล้วคนจมน้ำนะครับเราช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำแล้วเขาหมดสติไม่หายใจเราปั๊มเราเป่าปากช่วยเขารอดแล้วนะครับขึ้นมาเป็นปกติแล้วก็ควรที่จะนำส่งโรงพยาบาลทุกรายนะครับขอเน้นย้ำว่าขอให้ส่งโรงพยาบาลทุกรายเพราะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะปอดอักเสบนะครับติดเชื้อได้หลังจากที่กลับไปอยู่ที่บ้าน
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้นะครับ จากสถิติคนจมน้ำหากจมผ่านไป 10 นาที จะมีโอกาสรอดเพียงแค่ 10% เท่านั้น รวมถึงถ้าหากในเวลานั้นไม่มีสติควบคุมตัวเองไม่ได้ โอกาสรอดก็จะยิ่งต่ำลงมา ดังนั้นเราจึงควรระมัดระวังไม่เล่นน้ำคนเดียว และรู้วิธีปฏิบัติเมื่อตกน้ำก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเราครับ และอันดับที่ 1 อย่าสวมเสื้อชูชีพในเรือที่มีหลังคาจริงหรือ
ไม่จริงครับนั้นในกรณีที่เรือที่มีหลังคาและมีห้องหับชัดเจนเหมือนเรือเฟอร์รี่ถ้าเรือจมลงไปเนี่ยถ้าน้ำมันเข้าในตัวเรือเนี่ยถ้าเราใส่ชูชีพไว้เนี่ยนะครับน้ำมันเข้าไปจะทำให้ตัวเราลอยติดขึ้นมาบนเพดานอันนี้จะทำให้เราไม่สามารถที่จะดำลงไปออกทางประตูได้แต่ในกรณีที่มีหลังคาแล้วมีพื้นที่เปิดโล่งทางด้านข้างสามารถที่จะออกจากตัวเรือได้ตลอดเวลาผู้เดินทางควรที่จะต้องสวมใส่ไว้ตลอดเวลาเพราะว่าในกรณีที่มีเหตุเรือล่มเรือจมอย่างเงี้ยครับเราจะสามารถที่จะโดดออกจากเรือได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับหากเป็นตัวเรือที่มีหลังคาและมีพื้นที่เปิดโล่งทางด้านข้างการใส่ชูชีพเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยรักษาชีวิตหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ครับทั้งนี้หากเป็นเรือเฟอร์รี่หรือเรือที่มีหลังคาและหน้าต่างปิดทึบหากเกิดอุบัติเหตุที่อาจทำให้เรือจมก็ควรเดินออกมาที่โล่งก่อนแล้วค่อยสวมชูชีพเพื่อจะป้องกันการลอยติดอยู่ในตัวเรือครับ การเล่นน้ำดำน้ำเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมช่วงหน้าร้อนยอดนิยมของคนไทยนะครับอย่างไรก็ตามอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่คาดการไม่ได้เรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดไว้ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยและได้สนุกกับการพักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ค้นหา @sureandshare